สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนี่จะพามาดูนะคะเจ้าตัวกระบะแคปรุ่น XL พัดนะคะ คันด้านข้างคันนี้เลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพามาดูในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ ว่าคันนี้นะคะแต่งยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะนุ้ยได้เปลี่ยนนะคะ เป็นตัวฟอนต์ตัวหนังสือ FORD ให้กับลูกค้านะคะ คันนี้นะคะจะแต่งเป็นคุมโทนสีดำหมดเลยนะคะ และจะมี และมาพร้อมไฟสิวนะคะ3ดวงนะคะ ตรงนี้ไฟสิวลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบตะแกรงรังผึ้งนะคะ ข้อดีของกระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และมาที่ตัวไฟหน้าเลยค่ะ นุ้ยได้อัปเกรดนะคะ เป็นไฟ daylight แบบ2 step นะคะ พร้อมกับตัวโคมที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบเหลี่ยมนะคะ และนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟหน้านะคะ เพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นแล้วก็ดุดันมากขึ้นนะคะ และมาที่ด้านล่างค่ะสำหรับด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะมีหูลากจูงนะคะมาให้นะคะ จากทางฟอร์ดอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะมากับตัวรถเลย1จุดนะคะ และมาที่บนฝากระโปรงเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้ติดสติกเกอร์นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ตัดกับตัวสีตัวรถที่เป็นสีดำเงานะคะ อันนี้ก็คือดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ และมาที่ด้านข้างกันบ้างค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวคิ้วล้อตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะสำหรับคิ้วล้อนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดนะคะ เราได้ยึดเจาะกับตัวรถนะคะ ที่ด้านล่างนะคะ พร้อมยิงซิลิโคนนะคะ ติดเพิ่มขึ้นไปนะคะ รับรองไม่หลุดแน่นอนค่ะ และมาในส่วนของตัวแม็กยางกันบ้างค่ะสำหรับตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขนาดขอบ 18 นะคะ เป็นแม็กของ Oasis นะคะ เป็นแม็กลายก้านนะคะ มาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์ค่ะ สเปคยางนะคะ 265/60 R18 นะคะ ตัวนี้เป็นยาง AT นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นสีดำด้านนะคะ มาที่ตัวเบ้ารองมือเปิดค่ะ ตัวนี้นะคะนุ้ยติดให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ข้อดีของตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ จะช่วยกันรอยนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยเวลาที่เราเปิดปิดประตูนะคะ มาในส่วนของคิ้วกันสาดค่ะนุ้ยติดให้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ รวมถึงทางด้านแคปด้วยนะคะ ในส่วนของตัวราวหลังคาตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำล้วนนะคะ สำหรับราวหลังคานะคะ เราไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะคะ ไม่แนะนำให้ขึ้นไปโหนหรือรัดของนะคะ อันนี้ติดเพื่อความดูสปอร์ตและสวยงามนะคะ ตัวครอบฝาถังค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ และมีสัญลักษณ์คำว่า Ranger นะคะ ติดมาด้วยนะคะ ในส่วนของตัว roll bar นะคะสำหรับ roll bar ตัวนี้นะคะ เป็น roll bar แบรนด์ Outlander นะคะ แบรนด์ยอดนิยมของเราเลยนะคะ เป็น roll bar แขนยาวนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มได้นะคะ ถ้าออกไปแล้วนะคะ ติดตัวตะแกรง ที่สำหรับขนสัมภาระนะคะ ตัวนี้ติดได้เลยสำหรับสายออฟโรดนะคะ และอย่างที่นุ้ยแจ้งทุกคลิปเลยนะคะสำหรับตัว Next Gen นะคะ ตัวโช้คนะคะ จะอยู่นอกแชสซีแล้วนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเกาะถนนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และมาที่ตัวไฟท้ายค่ะสำหรับไฟท้ายนะคะ นุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟท้ายนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายแบบแขนโอบนะคะ เป็นแบรนด์ Outlander เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับตัวห่วงลากนะคะ สีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ ข้อดีของตัวกันชนท้ายแบบแขนโอบนะคะ จะช่วยกันด้านข้างนะคะ เวลาที่เราขับนะคะ อันนี้จะช่วยไม่ให้ถึงตัวรถนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อนะคะ ว่านุ้ยได้อัปเกรดอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูด้านในเลยค่ะสำหรับด้านในนะคะ นุ้ยได้อัปเกรดนะคะ เป็นตัวเบาะหนังนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีดำนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะแต่งคุมโทนเป็นสีดำล้วนเลยนะคะ และในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้หน้าจอดิจิตอลนะคะ เรามีมาให้นะคะ เป็นดิจิตอล 100%เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ Sync 4A นะคะ และมาที่ด้านล่างค่ะ เรามีช่องต่อสายนะคะสำหรับสาย USB แบบ Type A และ Type C นะคะ ตัวนี้นะคะเรามีมาให้นะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะนุ้ยพาชมรอบคันนะคะ และภายในนะคะของเจ้าตัวกระบะแคปรุ่น XL Plus นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากรู้นะคะว่าคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ 064-962-6992 นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ID Line ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต้องการออกรถกับนุ้ยนะคะนุ้ยมีบริการส่งรถและจัดไฟแนนซ์นะคะ ถึงบ้านค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ